สำบายดีดีไม่แห้งตอนสายๆครับพี่น้องครับผม พ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับบนเลิกแล้วเห็นผามเฟี้ยงเป็นไม้ลายเด้อบัดนี้เด้อ เฮ็ดซีรีแล้วครับเก็บของเมียนของ เมื่อวานคนอึกกระทึกคือคมคนหลายๆมื้อนี้มิดซีรีครับ อ๋อบุญแล้วก็ธรรมดาแล้วเนาะพ้อกันปีหน้าครับ ปีหน้าจักสิคณะไหนเด้อพี่น้องเพราะว่าสาวน้อยเฮามาติดต่อกันสี่ปีแล้วครับ มาต่อเนื่องสี่ปีแล้วองค์ปู่เวสสุวรรณเอา ล่าล่าปู่ ล่าสมเด็จองค์ปฐม อันนี้ตะโศกตะหมันตะโศกตะหลับเหมือนต่อไปขังป้ายผักนา แยกย้ายกันเด้อบัดนี้ ผู้หนึ่งก็กลับชัยภูมิคือเก่าครับงานเฮาบ่ได้ต่อเนื่อง เจ้าสิให้ข่อยหัวเอาที่ฮอดสารคามบ่นี่แหม เอาผีปอบ
ผู้ใด
ผีบางบทวะลืมกระเป๋าวะ ข่อยไปฮอดแล้วฮอดผาผานกเขาแล้วข่อยว่ากระเป๋าผู้ใดห้อยนี่ข่อยเลยขี่ขึ้นมาให้
สองร้อยกว่าโลเลยไง ไป เรานอนอยู่วัดนะมื้ออื่นค่อยไปก็ได้ดอกเว้ย
เอานางดนตรีไปหมดไปนี่บอลนางดนตรีไปไปนี่
งาน
ยังแอดมินสองแล้วก็
ยังไผ
ฮะแอดมินสองแล้วก็อิหยังวะ
เอาไปนางดนตรียังบ่
พอทิมนะ
เออจันทินโอ้ยเราบ่ยากหรอกเรามีพัดลมนอน เป็นหยังอีกกันตอนแนวเป็นนี่
ความคาดเนี่ยน้ำมันหัว
อันเก่านั่นติ
ความเก่า
อันนี้ แล้วแล้วย่นบ่
เปลี่ยนใหม่เลย
เปลี่ยนเลยเอออดสว่าเนี่ย แล้วใช้เวลาโดนปานใดครับ คันเปลี่ยนบ่โดนดอกเนาะ บ่คือซ่อมนะ
มันจะเนี่ยมันของมันเปลี่ยนมากเขาก็ต้อง สลับใส่กันบ่ได้
สร้างผู้คักแน่ผู้เชี่ยวชาญ
รถคันนี้บ่มีบ่มีอันบ่มีอันใดบ่แปลง
อืม
มีแต่คำเดียวบ่ทันเขาอยากเชียร์อยู่
เดี๋ยวมันบ่ได้ดอก
งวดใดก็ได้
วันนี้บ่มีแนวบ่เป็นแม่นบ่รถนักดนตรีบ่
ฮะ
ยังบ่รู้
บ่มีแนวบ่เป็นบ่
ข้อยบ่เชื่อว่าสิบ่มีแนวบ่เป็นจังซี้
ก็ยังว่าเว้าอยู่นี่มันบ่มีแนวบ่เป็นแม่นบ่ซั่นดอก
บ่เคยเชื่อ
เอาเอาเอาเฮ็ดยากกันว่าเนาะบัดนี้ยากกันเนาะบัดนี้
อืม เจ้ามือเข้าหลายบ่ล่ะจะมาหุ้มหลายแต่ลูกค้า ลูกค้าหลายปานนี้เจ้ามือต้องเข้าหลายเด้
มันคือหาเข้ามันนกเข้ามันไปจับลายติ
หานกเข้าแมว
ก็นั่นมันมัน
นั่งใกล้หัวสักด้วย
เขาพาผึ่งก็มีแต่ผึ่งไปอยู่เกาะ
ก็ก็สิจั่งซั้นตั่วเนาะ
นั่งใกล้หัวสักเด้อ
พาผึ่งอ่ะ
ผู้ลางกาจั่งซี้ก็สิมีแต่อีกาไปซั้นตั่ว
เออ
สิมีปลาขาวน้อยผู้ใดเปิดน้ำลืมเนาะดังจากๆอยู่โอ้มีคนอยู่ในหั้นอยู่
ต้องขึ้นพญอ้วนเลยเด้
ไอ้อ้วนเราเป็นคน
หาพญอ้วนบ่เห็น
เราเป็นคนมักลืมติ
บอกพญอ้วนเราอาบน้ำด้วยกัน
เฒ่าพ่อใหญ่อ้วนเฒ่าพ่อใหญ่โอเวียด เอาบัดนี้แยกย้ายครับยับย้ายใส่สวย หันหลังกำกุมพันเตะดากไปหน้าพุ่นยังสิกว้างกว่าหลังพุ่นละพ้อกันอีกวันที่สิบสี่ครับพี่น้อง สิบสี่แล้วก็สิบหก ถ้าบ่มีงานกรุงเทพก็คือหยุดยาวรอปิดวงมื้อเดียวคือยี่สิบแปดครับ
เขาออกสิบสามตอนแรงอยู่บ่เนี่ย
อุดรเด้
อุดร
แม่น อุดร
ไปถึงเลย
ก็ หมู่เจ้าสิไกลเด้บัดนี้
อืม
แต่ผมบ่ไกลบัดนี้
เออ
<laughs> มื้อมื้อเมื่อวานนี่ผมไกลหมู่เจ้าบ่ไกล
เออ
แต่มื้ออุดรนี่ผมบ่ไกลเด้ก็สิร้อยกว่าเท่านี้ผมอะ
เออผมก็อีกสองร้อยกว่า
เนี่ยแต่หมู่เจ้าไกล
ต้องออกตอนแรงแล้วเพราะผม
อืม
เก้าร้อย
ก็สิไปหมู่เจ้าออกก็ผมก็สิออกคือกันออกยามแลงคือกัน แต่มันบ่เป็นงานวัดเด้บัดนี้
เป็นไง
มันเป็นงานนั่นอยู่ข้างอัน ห้างข้างหยังจั่งซี้นี่มันสิเป็นงานสังกะสีเด้เพิ่นสิมีหม้องให้เราพักบ่
น้ำมันนี่ขาถังมาได้เราหมูสองที
โอ้นี่แหละนี่ยาก
เออมันบ่คืองานวัดเด้งานวัดยังว่าไป
น้ำมันสองทีจับก้อน
งานเจ้าภาพยังว่าไปอยู่จั่งซี้ได้เด้ มานอนวัดเออ
โฆษณาที่เป้าเหรอยี่โอตัดน้ำใดเป้าย้ำนั่นเหรอก็น้ำมันขาถังเลย
ไปตั้งเขตอุดรพนี้วันเรามีหม่องพักอยู่ดอก บ้านหมู่เรา
บ่ฮอดพู้นเด้
บ่ฮอดเด้
บ่บ้านดุงมันไกลเดะนี่ไปในตัวเมืองเลยเดะ
อืม
ในตัวเทศบาลในตัวอำเภอเมืองเดะ
มันดูคำหน่อย
โอ้โห
อ๋อบ่แม่นบ้านเสี่ยวพ่อใหญ่อ้วนเด้
บ้านดุงหนองคายพุ่นล่ะ
เลาไปบ้านดุงตั่วมื้อนั้นน่ะ
แค่จิ ไปนอนอยู่สี่ห้าคนละ
อืม
บ้านหมู่แจโอ้สบายหลายแล้ว หม่องนอนบ่อึดบ่อยาก
เฮ้ยผีบังบดเจ้าไปจั่งใดบัดนี้
อันนี้คันนี้เหรอเก่า
เออน้อย
ผีบังบด
โอ้ย
ไปตั้งชื่อให้มัน
ปอบเข้าตัวเอ้ย กีบงบดกีบงบดนี่ เข้าตัวออกเลยเด้อ
ใคร ใครว่าผีผีบังแดด
อันนี้ อันนี้จากตัวไว้หลายสายหลายตัวอยู่เลยหาจกทำไม
เจ้าบ่หมู่บ้านหนึ่งบ่ติเจ้าว่าข้อยเก้าตัวเจ้าหมู่บ้านหนึ่งพู้นบัดนี้
<laughs> หาจกให้เขาอยู่เนี่ย
เจ้าอย่าไปหาเจ้าอย่าไปใส่โสตายเด้อสล็อตน่ะแต่หลวงพี่ย้ำนี่ทิศย้ำเรา
บอกเอาไปลูกพี่
งบเป็นพันล้านเรายังบ่เหลือเด้ ภาษายังร้อยสองร้อย
อ๋อมันคือมันซื้อได้น่ะ
ฮะบ่แม่นเขาเล่นเขาเล่นกันทั่วประเทศ
ซื้อได้จะไปตัดออกเลยเด้อ บ่เจ้า เจ้าไปตัดออกนะ
<laughs> เขาเล่นกันทั่วประเทศคันเป็นข่าวปานนี้แต่ว่ามันสิมีโอกาสขึ้นไปได้อยู่ติ
แม่น
เดี๋ยวเดียวเยี่ยมบด
แม่น
อืม
เราเขาเดี๋ยวไปลบซะเอาเขมิ้นน่ะ
โอ้ยไปไปเรียนลบลูกหนังอาทิตย์เขาบ่แม่นไปลบกับเขมรเด้ไปให้เขาฆ่าซะนี่ลาวบ่คือเขมรไหม
คนเดียวไปลบเอาเขมิ้น
ว่าสิไปแล่นตามต้นกล้วยเขายิงตายอีกแล้ว
เออไปฮอดเขาว่ามันเขมรเขาสิยองเอาเหรอตายเหรอ
เขมิ้นสังต้นกล้วยหลายด้วยเขมิ้นน่ะ
นำนี่ก็
เอานัวหัวม่วนพี่น้อง วันนี้เรียบร้อยเก็บของกินข้าวกินน้ำเรียบร้อย กลับบ้าน อันลาดผู้ขาสิได้ไปผู้เดียวเพราะว่าแอดมินเขาเจ้าสิถ้าไปนำรถบัสนี่ครับ ศิษย์พี่เหย้าครับแอดมินเป็นไปบ้าน โอ้ยรถนักดนตรีก็เป็นดูดูครับ รถนักดนตรียังไม่ได้ไปเลย แต่มีอาจารย์ทินผู้เดียวครับเรามีพัดลม อาจารย์ทินรถรถตากแดดมืดๆแล้วก็นอนได้ดอกเรามีพัดลมครับ มีพัดลมส่วนตัวเราอยู่เบาะไทย ทีมอื่นเอาเพิ่นไปคันไหนบ่เนี่ย ซุมนั่นไปคันไหน ไปอั่น โอ้ยแยกกันไป พอดีถึงมือหมอแล้วครับบ่ต้องเป็นห่วง ถึงมือหมอแล้วคราวเดียวเท่านั้นครับ เฮ้ยอย่าเฝ้ากวดเลยพอ <laughs> โอ้ระวังระวังครับ ระวังหงายเงือบ
นอนอยู่เทิงรถบัสก็บ่ได้ค่ะ มันร้อน
เออก็นั่งท่าเพิ่นอยู่นี่ล่ะนั่งท่าเพิ่นอยู่นี่เพิ่นแล้วเพิ่นก็จั่งขึ้น ใช้เวลาบ่โดนดอก ท่าอยู่นี่ล่ะ พ่อใหญ่องค์เวียด
ครับ
เจ้าไปไหนบัดนี้
ไปข้างหน้าละ
โอ้โห
มากินข้าว
บ่ทันอยากเตะผู้เฒ่าปานใดนะ โอ้เนาะเตี้ย
จ้างบ่จ้างผมบ่
เอาแม่เตี้ย
ดีย้อมบาปจากเทื่อดอก
ยอมกูจักบาท กวนคัก เขาว่าเจ้าเปิดน้ำลืมไว้ที่ดังจ้างๆในห้องน้ำน่ะ เอาผีปอบ
บ่แม่เขาปิดอยู่แล้วเขาค่อย
แม่นบ่ กินเนื้อผักเนี่ยแค่กินได้สิ้นกิน
แต่ว่าห้องอันนั้นบ่รู้เด้อมันดังอยู่แหละแต่ว่า
ผมคันได้ยินเสียงผมย่างรอเบิ่งเลยคันผมออกจากห้องน้ำผมสิไปปิดให้เขาเจ้า
ของข้อยก็ปิดตลอดแหล้วของข้อยบ่เคยเปิดไว้หรอก
เอ อต้องปิดต้องปิดมันมันคนเปิดลืมไว้ก็มี
บอกข้อยปิด
ผู้เปิดลืมก็มีผู้มักง่ายก็มี กินเนี่ยผักไว้นี่ไหม
ถ้าของข้อยก็ปิดตลอด
โอ้ยบอกเลี้ยงกินผักก็บ่กินเลย
ไปกินก็กินเลย
แล้วก็เอาติดเขาไว้ครับติดเขาไว้หลังรถ
ครับพี่น้องครับสิเดินทางแล้วครับพ้อกันอยู่ โดมพุ่นละจักสิไปจั่งใดผู้หากันนะอยากไป ว่าสิไปชัยภูมิ ไปอยู่นำอัน โอ้ยก็ ก็ นำอันหลวงปู่อยู่คอนสวรรค์เนาะ อยู่อำเภอคอนสวรรค์ ซุมชัยภูมิก็ชวนไปหว่านแหได้นี่ คันมีรถก็ไปแล้วมีมอมอไซค์ก็ไปแล้วแต่ว่านี่มันบ่สะดวกครับ อ่ะ ลา จากพี่น้องครับเดี๋ยวพ้อกันอยู่โดมครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีบ๊ายบายปูนปูน